สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลลาวพัฒนา รวมสามสำนักเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมา เขาอยู่สำนักเดียวเด้อท่านผู้ชม พ่อเซียงงึดคลิปนี้มาแล้วท่านผู้ชมเก็บเกี่ยวตามต่อเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้รวมลาวพัฒนาสามสำนัก พ่อเซียงงึดอาจารย์ต้อยนำโชคแอดกาแฟดำเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณรวมทั้งสามท่านเด้อค่ะเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วหนูน้อยฝากเช่นเคยเด้อท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแหน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา พ่อเซียงงึดเป็นพระเอกอยู่ทันเดียวท่านผู้ชม เลขเด่นเจ็ดกับสอง เข่าที่เด่นเจ็ดเจาะแตกหาเจ็ด ตรงๆเด้อค่ะเด้อ งวดนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเซียงงึดงวดนี้ เลขเด่นวิ่งรูด งวดนี้เด่นวิ่งรูดพ่อเซียงงึด ฟันมาให้หางเดียวเด้อท่านผู้ชม ตัวเดียวหางเดียวแขนแขน เด่น แปดตัวเดียวเด้อท่านผู้ชม ซ้ายวิ่งซ้ายโหลด แปดตัวเดียวนะคะ จับคู่ สามสอง สามสาม สามเจ็ด สามแปด ห้าสอง ห้าสาม สำหรับคลิปหน้าท่านผู้ชมเจอกันกับรวมเหล็กเด่นหกสูตรหนูน้อยเด้อท่านผู้ชมล่าสุด รวมเหล็กเด่นห้าสูตรหกสูตรหนูน้อยเนาะท่านผู้ชมแตกเด้งทั้งบนและล่างนะคะงวดที่ผ่านมาแตกเด้งบนล่างเด้อท่านผู้ชม รวมเด่นหกสูตรนะคะ ห้าสองห้าสามห้าแปด แปดสอง งวดที่ผ่านมาหนูน้อยก็ เจาะเลขจับเลขบ่ถือท่านผู้ชมหนูน้อยก็ตายเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ห้าแปดแปดสอง แปดเจ็ด และเจ็ดสองนะคะ ลาวพัฒนาพ่อเซียงงึดเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นแปด หางเดี่ยวแขนแขนท่านผู้ชม จับคู่สิบคู่ สามสองสามสามสามเจ็ดสามแปดห้าสองห้าสาม ห้าแปดแปดสองแปดเจ็ดและเจ็ดสองนะคะ ต่อมาของแอดกาแฟดำเด้อท่านผู้ชมแอดกาแฟดำนะคะ แอดกาแฟดำงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เลขเด่น เลขจับคู่เจาะ หลุดเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาหลุดท่านผู้ชม งวดนี้ เด่น ลาวพัฒนาแอดกาแฟดำนะคะเด่นหกรองสอง จับคู่มีสองหกสามหกสี่หกเก้าหก สองสามสองสี่สองแปด สองเก้า กันมีหกสองกับสองสองนะคะชุดกัน มีหกหกกับสองสอง สามตัว มีแปดสองหก สองสี่หก หกสองเก้า งวดนี้เลขเด่นแอดกาแฟดำงามอยู่เด้อท่านผู้ชม งวดนี้หนูหน่อยมักหกนำแอดกาแฟดำอยู่ท่านผู้ชม สองหกสามหกสี่หกเก้าหก สายวิ่งสายรูด หนูหน่อยมักหกเด้อท่านผู้ชมสายวิ่งสายรูด รูดหกเด้อท่านผู้ชม มักนำบ่ท่านผู้ชมท่านใดมัก จัดเลยเด้อค่ะเด้อ วิ่งฟันรูดตัวเดียวหกนะคะ แอดกาแฟดำแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาของอาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์ต้อยนำโชค สำหรับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ ของอาจารย์ต้อย เป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชม เลขเด่นเข้าที่เด่นหาเลขติดบ่มา งวดที่ผ่านมาหลุด ทุกสำนักเขาของ พ่อเสียงเงินทันเดียวเด้อท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นหก เจ็ดเก้า เลขติดสองสามสี่ จับคู่มีหกสองหกสามหกสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่นะคะบนล่างไปกลับด้วยนะคะ แคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้ รวมสามสำนักเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ต้อยนำโชคพ่อเสียงเงึด พ่อเสียงเงึดเด่นตัวเดียว ฟันเจาะเป็ดตัวเดียวแขนแขนเด้อท่านผู้ชม แอดกาแฟดำ หนูน้อยขอขอบคุณรวมทั้งสามท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ จะสั่งกาแฟยาสีฟันหรือว่าสบู่เนาะค่ะเนาะ โทรสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้ารวมเหล็กเด่นหกสูตรเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ